الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته การที่โลกเป็นทรงกลมนั้นนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้มีปัญหา กับข้อมูลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงแจ้งให้เราได้เชื่อมั่นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอยู่เบื้องบนแต่อย่างใดเลยนะครับ ที่เป็นแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะก่อนอื่นเลยเนี่ย เ, เรื่องเกี่ยวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นเรื่องที่อยู่ในหมวดของกอยบียาตนะครับ เป็นเรื่องที่มีไม่ได้อยู่ใน ศักยภาพ และก็ความสามารถของ ประสาทสัมผัสของคนในโลกดุนยาที่จะที่จะใช้ ประสาทสัมผัสเหล่านั้นในการเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ รับรู้ด้วยตัวของมันได้เองนะครับ ด้วยเหตุนี้เนี่ยการที่จะเอาเรื่องในหมวดนี้เนี่ย เข้ามาพยายามเปรียบเทียบ กับเรื่องที่ไม่ได้เป็นกอยบียาตหรือเรื่องที่ คนคนเรามีประสบประสบการณ์ สามารถตรวจสอบมองเห็นพบเจอ ใน ในโลกดุนยาของเขาเนี่ยจึงเป็นการ การเปรียบเทียบแล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะครับมันจะนำพามาสู่ผลลัพธ์ที่หรือข้อสรุปที่มันคลาดเคลื่อนแล้วก็ไม่ ไม่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าการใช้วิธีแบบนี้เนี่ยมัน จะมันนำพามาสู่ท่าทีที่ได้แก่การต่อต้านข้อมูลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงแจ้งเอาไว้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ไปกันใหญ่นะครับแล้วก็จะเป็นอะไรที่ เรียกได้ว่าไม่ไม่สอดคล้องกับท่าทีของบุคคลที่บอกว่าตัวเองเป็นผู้ที่ยอมจำนน ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายอมจำนนต่อคำสอนและข้อมูลที่พระองค์ทรง แจ้งเอาไว้และก็บอกให้เราได้ ยอมรับนะครับ ก็สำหรับคนที่เป็นมุสลิมนะครับโดยพื้นฐานแล้วเวลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแจ้งอะไรให้เขารับทราบโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกอยบียะฮ์และก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งและอย่างยิ่งที่สุดก็คือในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าเนี่ยนะครับ เขาย่อม เชื่อว่าทุกข้อมูลที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ในกุรอานและสุนนะห์ของ ท่านรอซูลของพระองค์เนี่ยศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมย่อมเป็นข้อมูลที่เป็นความจริงแน่นอน และเป็นข้อมูลที่ สื่อสารไว้ด้วยกับข้อความที่ บอกให้เราเข้าใจไปในทิศทางทิศทางที่ถูกต้องตั้งแต่ต้น นะครับ ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นการใช้ข้อความที่เป็นการหลอกกันหรือหมกเม็ดหรือเป็นข้อความที่ลวงให้เข้าใจผิดไม่ใช่ครับ เพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ส่ง ไม่ได้ทรง ประทานอัลกุรอานแล้วก็ไม่ได้ส่งบรรดารอซูลไม่โดยเฉพาะยิ่งรอซูลท่านสุดท้ายศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาหา ปวงชน เพื่อต้องการที่จะให้ พวกเรา เข้าใจ เข้าใจผิด เกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับลักษณะของอัลลอฮฺตะอาลา แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการจะ มีจุดประสงค์ ในการประทานคัมภีร์และก็ส่งรอซูลมาเพื่อที่จะชี้แจงให้เรารู้จักกับข้อเท็จจริง ซึ่ง ข้อเท็จจริงที่สำคัญที่สุดและก็เป็นข้อเท็จจริงที่บ่าวทุกคนต้องการจะรู้จักกับมันมากที่สุดก็คือข้อเท็จข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับพระเจ้านะครับด้วยเหตุนี้เนี่ยเรื่องในหมวดนี้ย่อมเป็นไปไม่ได้ที่คนที่เป็นมุสลิมจะคิดว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะใช้คำพูดในเชิงที่มันเป็นการ หลอกให้เข้าใจผิด หรือว่าลวงหรือเป็นการเล่นเกมทายคำ ที่ให้คนอ่านหรือว่าคนฟังไปเดาเอาเองว่าจริงๆแล้วพระเจ้าต้องการจะ หมายความว่าอะไรจากข้อความนี้ แล้วก็ให้ให้เราต้องพยายาม มีท่าทีแบนเนื้อหาที่เราได้รับจากข้อความตามความหมายปกติของมันทิ้ง แล้วก็ไปหาเนื้อหาใหม่เข้ามาใส่หรือว่าทำเป็นบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยแล้วกันว่าเนื้อหาของข้อความนี้คืออะไรก็ โบยไปให้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาเท่านั้นที่รู้อย่างเดียวข้อความนี้ที่อ่านมันไม่ไม่สามารถ ไม่สามารถเป็นที่เข้าใจ ได้อย่างเหมาะสมซึ่งแน่นอนว่าชุด การมองวะฮีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในกุรอานและซุนนะห์เกี่ยวกับเรื่องของซิฟาตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในลักษณะนี้เนี่ยย่อมเป็นชุดการ ย่อมเป็นมุมมองที่มันมันผิด และเป็นมุมมองที่ ที่ ไม่ได้ไม่ได้เป็นการรู้จักเกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ไม่ได้เป็นการให้เกียรติต่อคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็สารของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและซุนนะห์ของท่านแต่อย่างใดเลยนะครับ ครับผม การที่โลกกลมเนี่ย มันไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับ สำหรับ การที่มุสลิมจะเชื่อ ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอยู่เบื้องบนนะครับ เพราะว่าการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอยู่เบื้องบนเนี่ยเป็นการที่พระองค์ทรงอยู่เบื้องบนของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เป็นแปลว่า พระองค์ทรงอยู่เหนือสุดของทุกสิ่ง อยู่เอ่ออยู่เป็นพระองค์เป็นพระผู้ที่ทรงอยู่ เอ่อเหนือขึ้นไปจากทุกสิ่งนะครับโดยที่พระองค์ทรงเป็นเอกเทศจากทุกสิ่ง หมายความว่าพระองค์ไม่ได้ทรงเข้าไปอยู่ในสิ่งถูกสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับแต่ว่าพระองค์ทรงอยู่ เอ่อเหนือออกไปเหนือขึ้นไป จากสิ่งถูกสร้างทั้งหมดที่มีอยู่นะครับซึ่งสิ่งถูกสร้างที่ใหญ่ที่สุดที่พระองค์ทรงระบุไว้ชัดเจนว่าพระองค์ทรงประทับอยู่เหนือสิ่งถูกสร้างนั้นก็คือบัลลังก์ของพระองค์นั่นเองนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปปัญหาของคนที่พยายามยกเอาเรื่องของโลกกลมมาเพื่อเป็น เป็น ข้ออ้างในการปฏิเสธข้อมูลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงแจ้งเอาไว้เกี่ยวกับพระองค์ว่าพระองค์ทรงประทับอยู่เหนือบัลลังก์หรือพระองค์ทรงอยู่ เบื้องบนเนี่ยนะครับ ก็คือมันเกิดขึ้นจากการที่เขา ไม่เข้าใจครับว่าการอยู่เบื้องบนของพระเจ้าเนี่ย มันเป็นการอยู่เบื้องบนของพระผู้ทรงสมบูรณ์ในทุกด้านเป็นพระเจ้าอะครับ เขาไม่ใจไม่เข้าใจว่าการอยู่เบื้องบนของพระเจ้าเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่แน่นอนว่า คนเนี่ยย่อม ย่อมไม่สามารถเข้าถึง แล้วก็ไม่สามารถที่จะอธิบายเชื่อมโยง สิ่งที่เขารู้จัก ที่เขาพบเห็นในชีวิตประจำวัน กับข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าในประเด็นนี้ได้อย่างอย่างกระจ่างหรือว่า หรือว่าสามารถเข้าใจได้จนกระทั่งถึงปลายทางได้หรอครับเพราะว่าอย่างที่บอกไป อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็น พระเจ้าและพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่ได้อนุมัติให้ใครได้มีโอกาส เห็นพระองค์หรือ สามารถรับรู้อะไรเกี่ยวกับพระองค์ได้นอกจากเท่าที่พระองค์ทรงบอกเอาไว้เท่านั้น ดังนั้น ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงบอกไว้เนี่ย ย่อมไม่มีทางที่คนเราจะอยู่ๆจะ เข้ามานั่งคิดแล้วก็ ให้บทสรุปกับมัน โดยอำเภอใจหรือด้วยตัวของเขาเองได้จนกระทั่งสุดปลายทางเพราะมันเท่ามันเท่ากับถ้าเกิดว่าใช้วิธีการแบบนี้มันก็เท่ากับเป็นการ เออเอาเองแล้วก็ทึกทักเอาเองว่าพระเจ้าต้องเป็นแบบนี้หรือเป็นแบบนั้นโดยที่โดยที่มันไม่ตรงกับข้อเท็จจริง เพราะมันเป็นการทึกทักไปโดยที่ไม่ได้มีหลักฐาน ไม่ได้ผ่านการพิสูจน์ที่ถูกต้องเพราะเขาไม่สามารถพิสูจน์ได้แล้วก็เป็นการพูดไปโดยที่ไร้ ซึ่งข้อมูลการยืนยันจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เมื่อเป็นแบบนี้เนี่ย การที่คนเรารับรู้ว่าโลกมันกลมเนี่ยจึง จึงไม่จำเป็นจะต้องเป็นอะไรที่มันจะต้องถูกสรุปว่าเป็นเรื่องที่มันขัดกับการที่พระเจ้าอยู่เบื้องบนนะครับ อย่างคำอ้างที่เขามักจะยกขึ้นมาก็คือบอกว่าโลกมันกลมมันแปลว่าถ้าคน อยู่ที่ ทิศอยู่ทิศหนึ่งของโลก ทิศตรงข้ามของมันก็จะนับถ้าคนที่อยู่ทิศที่หนึ่งของโลกเนี่ยนับว่าเป็นบนนะครับทิศตรงข้ามกับทิศที่หนึ่งก็ย่อมเป็นล่างของโลกดังนั้นคนที่ไปอยู่ในทิศตรงข้ามเนี่ยก็จะจะกลายเป็นว่าบุคคลจะจะกลายเป็นว่าเขาเนี่ย อยู่ข้างล่างหรือว่าจะกลายเป็นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอยู่ล่างของเขาคนนั้นซึ่ง จริงๆแล้วการพยายามพูดแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการพูดที่ เป็นการ บอกถึงลักษณะของโลกตามที่มันเป็นนะครับเพราะว่าโลกเนี่ยเป็น เป็นวัสดุเป็นเป็นวัตถุที่เป็นทรงทรงกลมนะครับซึ่งตัวทรงกลมเนี่ยโดยตัวของมันแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีทิศด้วยตัวของมันเองนะครับ ทิศมันจะ ถูกกำหนดรับรู้ด้วยกับ ตัวแปรอื่นอย่างเช่น ที่คนเรารู้จักกันเลยนะครับเกี่ยวกับวัตถุที่เป็นทรงกลมเนี่ย เขาจะนับว่าทุกอย่างที่มันอยู่บนพื้นผิวของวัตถุนั้นว่าเป็นข้างบนหมด นี่เป็นที่รู้กันรู้จักกันเป็นอย่างเป็นอย่างสากล ดังนั้นทุกอย่างที่เหนือพื้นผิวของ โลกขึ้นไปเนี่ยก็นับเป็นบนหมดนะครับไม่ว่าคนคนไม่ว่า สิ่งที่อยู่เหนือพื้นผิวของโลกเนี่ยจะอยู่ในมุมไหนของโลกก็ตามนะครับจะเป็นมุมที่มันตรงข้ามกันชัดเจนก็ตามเนี่ยทั้งหมด ถ้าเป็นสิ่งที่มัน เหนือขึ้นไปจากพื้นผิวของโลกก็ถือว่าเป็นข้างบนหมดนะครับส่วนข้างล่างก็คือสิ่งที่อยู่ข้างข้างใต้ในแกนของโลกถือว่าเป็น เป็น สิ่งที่อยู่ข้างใต้ของวัตถุที่เป็นทรงกลมนะครับ มันแปลว่า ไม่ว่าคนเราจะอยู่ที่ไหนฟ้า ไม่ว่าคนเราจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้นะครับฟ้าก็คือเป็น เป็น ที่ที่อยู่ข้างบนโลกเสมอ นะครับดวงอาทิตย์ก็อยู่เหนือเขาขึ้นไปเสมอไม่ว่าเขาจะอยู่ใน ในส่วนไหนของโลกก็ตาม นะครับ เอ่อเช่นเดียวกัน ทุกอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกเอาไว้ว่ามันอยู่เบื้องอยู่เบื้องบน เหนือจากฟ้าดุนยาไปไม่ว่าจะเป็นฟ้าชั้นที่สองชั้นที่สามชั้นที่สี่ หรือ จนกระทั่งไปสุดอยู่ที่ อารัชของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทั้งหมดก็คือนับว่าเป็นการทั้งหมดก็คือโดยข้อเท็จจริงแล้วมันคืออยู่บน เหนือโลกขึ้นไปทั้งหมดนะครับไม่มีอะไรทั้งสิ้นที่อยู่ใต้โลกนะครับในบรรดาสิ่งที่ได้กล่าวไปเมื่อครู่นี้นะครับ ดังนั้นจะจะเห็นได้ว่าคำอ้างนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นคำอ้างที่เกิดขึ้นจากการพยายามตีรวนให้เกิดความสับสนเท่านั้นเองเป็นการใช้คำที่มันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะครับ และก็ ถ้าหากว่าเขาอยากจะ อ้างและให้ข้อสรุปแบบนี้จริงเนี่ยคำถามของเราก็คือ เขากล้าจะพูดไหมล่ะครับว่า ฟ้าชั้นที่ชั้นที่เจ็ดหรือฟ้าชั้นที่สองหรืออาฟ้าดุนยาเนี่ย บางครั้งก็อาจจะเป็นฟ้าที่อยู่เหนือโลกหรืออาจจะเป็นฟ้าที่อยู่ใต้โลกก็ได้ มีใครก็จะพูดแบบนี้ไหมครับหรือถ้าพูดเนี่ยเป็นมันจะเป็นคำพูดที่คน ที่มีสติปัญญาเขาจะรับกับมันได้ไหมครับไม่มีใครรับหรอกครับเช่นเดียวกันเราสมมติเราถามว่าตอนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เอ่อ เมียรอจขึ้นไปนะครับ ไปรับบัญญัติละหมาดจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เราจะพูดได้ไหมว่าจริงๆแล้วมันเป็นการ เดินทางลง ไม่ได้ขึ้นเดินทางลงออกจากโลกไป นะครับคุณจะพูดแบบนี้ไหมล่ะครับหรือตอนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยันว่าพระองค์ทรงยกท่านนบีอีสาขึ้นไปณที่พระองค์เนี่ย ทำไมทำไมไม่แนะนำให้เปลี่ยนคำ เปลี่ยนการใช้คำว่ายกเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปเลยนะครับว่าดึงไปทางอื่น ดึงลงมาจากโลก จะเอาแบบนี้ไหมครับ ซึ่งมันหมายความว่าสิ่งที่ต้องผมต้องการจะบอกก็คือจริงๆแล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยถ้าเกิดให้ว่าไล่ตามไปกับทุกอะกีดะห์ที่เกี่ยวข้องกับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง เอ่อบอกให้เรารับทราบเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่เบื้องบนเนี่ยเขาก็จะต้องกลายเป็นบุคคลที่แทบจะปฏิเสธแถวในทุกข้อมูลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดเอาไว้ เอ่อเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นแม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่ใช่เรื่องที่ที่ที่เกี่ยวข้องกับลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยตรงก็ตามนะครับ ก็มันจะแปลว่าอะกีดะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสอนเอาไว้ในอัลกุรอานเนี่ยก็จะกลายเป็นอะไรที่มันขัดกับข้อเท็จจริงหมดเลยใช่ไหมนะครับถ้าเกิดเขาอยากจะอ้างแบบนี้จริงเนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครอ้างแบบนี้ก็คงจะจะลำบากนะครับในการที่จะ เป็นบุคคลที่ยึดถือแล้วก็ให้เกียรติต่อคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็เป็นบุคคลที่ยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ อัลกุรอานและก็สุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ สมมุติว่าเราจะ ยอมลดตัวไปพูดตามเขานะครับว่า โอเคถ้าคุณอยากจะเข้าใจว่า อยากจะเข้าใจว่าถ้าหากว่าคนเราเนี่ยยืนอยู่ในมุมหนึ่งของโลกมันก็อาจจะเป็นการเข้าใจได้ว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ข้างใต้เขาไม่ได้อยู่ข้างบน เอ่อเราก็บอกว่าถ้าสมมุติจะให้เข้าใจแบบนั้นจริงๆเนี่ย มันก็อาจจะเป็นการเข้าใจส่วนตัวของคนคนนั้นหรือเปล่านะครับหรือ ถ้าจะเข้าใจแบบนั้นว่าโอเคอัลลอฮ์อยู่ใต้เขาเนี่ย ในคำพูดของเขาในบริบทที่เขาอยากจะอธิบายแบบนี้เนี่ยโดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ขัดกับการที่พระองค์ทรงอยู่เบื้องบนและก็ความสมบูรณ์ของพระองค์ และจริงๆแล้วมันก็เบากว่าความเชื่อของคนที่บอกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ไม่อยู่ไหนเลยนะครับไม่อยู่ข้างบนไม่อยู่ข้างล่างไม่อยู่ทางขวาไม่อยู่ทางซ้ายไม่อยู่ข้างนอกไม่อยู่ข้างใน ไม่ทุกอย่างเลยเพราะว่าคำพูดนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นคำพูดที่ เอ่อเข้าใจเป็นเกี่ยวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากจะเข้าใจว่าพระองค์ไม่มี ซึ่งการที่เรา การซึ่งความเชื่อที่เชื่อว่าอัลลอฮฺทรงมีและทรง อยู่ เบื้องบน ถึงแม้ว่าในการอยู่เบื้องบนของพระองค์ในมุมมองหรือความเข้าใจของคนบางกลุ่มอาจจะพูดว่าพระองค์ก็ อยู่ เบื้องล่างของเขาในมิติในในมิติความเข้าใจของเขาในลักษณะนี้ก็เป็นได้เนี่ยมันยังเบากว่าความเชื่อที่อ้างว่าพระพระเจ้าเนี่ย ไม่มีพระเจ้าไม่มีอยู่จริงแค่ สะกดคำว่ามี ติดไว้สวยๆเฉยๆว่าโอเคเหมือนจะมี แต่ว่าในความในข้อเท็จจริงแล้วพระเจ้าไม่มี เพราะว่าการเชื่อว่าพระเจ้าทรงมีอยู่นั้นอะไรเป็นเป็นมันเป็นอะไรที่ตรงกับข้อเท็จจริงและตรงกับการรับรู้และความจริง มากกว่าการปฏิเสธพระเจ้าแน่นอนแล้วก็เป็นอะไรที่ ที่เบากว่าการปฏิเสธพระเจ้าแน่นอนซึ่งแน่นอนว่า ถ้าจะ ถ้าคุณอยากจะรั้นให้ผมต้องยอมรับว่าการยืนยันว่าพระเจ้าอยู่เบื้องบน กับเรื่องของโลกกลมเนี่ยมันจะต้องพ่วงไปด้วยการบอกว่าในบางมิติ บางความเข้าใจก็คือพระเจ้าต้องอยู่ข้างล่างด้วยเนี่ยคุณเองก็ควรจะต้อง ถูก ถูกบีบให้ต้องยอมรับด้วยว่า ความเชื่อของคุณที่บอกว่าพระเจ้าไม่อยู่ซ้ายไม่อยู่ขวาไม่อยู่บนไม่อยู่ล่างไม่อยู่ในไม่อยู่นอกไม่อยู่ทุกสิ่งไม่อยู่ทุกที่เลยเนี่ย ไม่อยู่ไม่รู้อยู่ไม่รู้อยู่ที่ไหนไม่สามารถชี้ไม่สามารถไปหาไม่ไม่สามารถ เอ่อพบพบปะกันได้ไม่สามารถมองไปหาได้เนี่ย มันคือการเชื่อว่าพระเจ้า ไม่มีอยู่จริงในโลกของความเป็นจริง ถ้ามีอยู่ก็คงแค่มีแค่ในอุดมคติที่ไม่ แม้แต่ในอุดมคติก็ไม่สามารถพูดได้เพราะว่าคนเราเวลาใจมันมุ่งหาพระเจ้ามันก็รู้ว่ามุ่งไปทางไหน มันแปลว่า ความเชื่อของคนแบบนี้เนี่ยของคุณแบบนี้เนี่ยมันเป็นความเชื่อที่มันเลวร้ายกว่าแน่นอนเมื่อไปเทียบกับ ความเชื่อของบุคคลที่เชื่อตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้เชื่อถึงแม้ว่าคุณจะพยายามยัดเยียดให้เขาจะต้องอธิบายความเชื่อนี้ไปในทิศทางที่ ที่ไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงก็ตามนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยพูดมาเพราะว่าแค่เป็นการลดตัวลงมาพูดตามเพื่อให้เขารู้สึกถึงความร้ายแรงและความเลวร้ายของความเชื่อของเขาที่พวกเขากำลังเชื่อกันอยู่ว่าโดยข้อเท็จจริงแล้วถ้าเชื่อแบบนี้มันหมายถึง เชื่อว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริงในโลกแห่งความเป็นจริง นะครับ ก็ ครับผม ซึ่งโดยข้อโดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปพูดแบบนั้นเพราะอย่างที่ผมบอกไปว่าการที่พระเจ้าอยู่เบื้องบน ไม่ขัดกันกับการที่โลกกลม และก็ การที่อะห์ลุสซุนนะห์เชื่อว่าพระเจ้าอยู่เบื้องบนเนี่ยเราเชื่อว่าพระเจ้าด้วยลักษณะอันสมบูรณ์ของพระองค์ โดยการที่พระองค์ทรง ใหญ่กว่าทุกสิ่ง ทรงห้อมล้อมทุกสิ่งไว้ ในวันกิยามะห์ ในวันกิยามะห์ ผืนดินทั้งหมดนั้นอยู่ในกำพระหัตถ์ของพระองค์ และก็ชั้นฟ้าทั้งหมดจะถูกม้วนพับด้วยกับ มือขวาของพระองค์ แล้วก็พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ไม่มีใครสามารถจะมองพระองค์อย่าง อย่างครบถ้วน เอ่อครบถ้วนทั่วได้ ถึงแม้ว่า เราอินชาอัลลอฮ์จะหวังว่าจะได้เป็นหนึ่งจากบรรดาบุคคลที่เป็นชาวสวรรค์ที่ได้มีโอกาสมองไปยัง พระพักตร์หรือหน้าของพระองค์ก็ตาม เหมือนกับที่พระองค์นั้นไม่มีใครที่จะสามารถรู้เกี่ยวกับพระองค์ได้อย่างครบถ้วน รอบด้านได้เพราะพระองค์คือพระเจ้าเข้าใจไหมครับคำว่าพระเจ้า พระเจ้าที่พระองค์ทรง ยิ่งใหญ่เหนือทุกสิ่ง ทรงอยู่ สูงส่ง ทรงอยู่สูงและอยู่เหนือสิ่งถูกสร้างทั้งมวลขึ้นไป และก็ เป็นผู้ที่ทรงสมบูรณ์แบบในทุกด้านนะครับ ดังนั้นเนี่ย การที่คนเรา จะพยายามเอา เอ่อ ข้อมูลบางอย่าง นะครับ ที่เราที่เขาที่มันเป็นข้อมูลที่ที่อยู่ในหมวดของเรื่องที่คนเราสามารถพบเจอ ตรวจสอบกับมันได้ด้วยกับประสาทสัมผัสที่มีในดุนยา นะครับเอามาค้านเอาข้อมูลนุ้ยนี้เนี่ยนะครับมาค้านกับ เรื่องที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้า ที่พระเจ้าบอกเอาไว้เอง ทั้งๆที่พระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่เราไม่สามารถเห็นพระองค์ได้ในโลกใบนี้ในโลกดุนยานี้ และพระองค์ก็ เอ่อเป็นผู้ที่ เมตตาพวกเราด้วยกับการ แจ้งข่าวหรือพูดถึงข้อมูลที่เกี่ยวกับพระองค์ให้เราได้รับรู้ นะครับให้เราได้รับรู้ ตามขนาดความความสามารถในการจะสามารถเข้าใจและรู้ของเรา ที่เรามี ในดุนยาแล้วก็พระองค์ก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้พูด หรือไม่ได้บอกในมุมที่เราไม่สามารถจะเข้าใจและรับรู้กับมันได้ให้เราได้ได้ต้องเชื่อตาม นะครับทุกอย่างที่พระองค์ทรงสั่งและบอกให้เราเชื่อเกี่ยวกับพระองค์มันเป็นอะไรที่เมื่อเราฟังแล้วก็เคลียร์หมด รับรู้ได้ตามนั้นทันทีและเชื่อได้ตามตามนั้นทันที ส่วนอะไรที่พระองค์ยุติและไม่ได้บอกไว้มันแปลว่าถึงแม้ว่าคุณจะพยายามค้นพยายามหาพยายามลงรายละเอียดพยายามเชื่อมโยงแค่ไหนคุณก็ไม่สามารถเข้าถึงคำตอบที่ถูกต้องของมันได้ดังนั้นหน้าที่ของเรา คือการยุติเท่าที่พระเจ้าบอกไว้เมื่อพระเจ้าบอกว่าพระองค์ทรงอยู่เบื้องบนก็แปลว่าคืออยู่เบื้องบนจริงๆเป็นการอยู่เบื้องบนที่สอดคล้องกับการเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้สมบูรณ์แบบในทุกด้านของพระองค์จริงๆซึ่งมันไม่ขัดกับข้อเท็จจริงใดๆที่มีอยู่ในโลกนี้เพราะว่าอะไรที่มันเป็นข้อเท็จจริงย่อมไม่ขัดกันเองส่วนคุณจะเข้าใจความเชื่อมโยงระหว่างข้อเท็จจริงที่หนึ่งกับข้อเท็จจริงที่สองได้ไหมเนี่ย ในหลายหลายครั้งเราก็อาจจะไม่สามารถเชื่อมโยงได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าข้อเท็จจริงที่หนึ่งเป็นเรื่องที่อยู่ในหมวดของกอยบียาต เรื่องที่เขาใช้เป็นคำภาษาไทยว่าพ้นจากญาณวิสัยและความสามารถในการตรวจสอบรับรู้ ด้วยเครื่องมือปกติด้วยประสาทสัมผัสสัมผัสปกติที่เรามีในดุนยากับเรื่องที่สองที่มันเป็นเรื่องที่อยู่ในเรื่องของ มุชาฮะดะห์ เรื่องของโลกที่เรา พบเจอในชีวิตประจำวันหรือพบเจอในดุนยาที่เราสามารถเรียนรู้กับมันได้ด้วยกับประสาทสัมผัสที่มีในดุนยา มันไม่จำเป็นจะต้องคลิกกันได้ในความเข้าใจของเราเสมอไปโดยโดยแล้วก็หรือจะพูดได้ว่าส่วนใหญ่ไม่จำเป็นจะต้องสามารถ คลิกกันได้ หรือว่า เราจะต้องสามารถเชื่อมโยงกันได้ระหว่างเรื่องในสองบทนี้เลยด้วยซ้ำ นะครับเพราะว่า ลักษณะในการเรียนรู้หรือการรับรู้ข้อมูล ในสองหมวดนี้มันเป็นมันใช้วิธีการในการรับรู้ต่างกันสิ้นเชิงนะครับเรารู้ได้เฉพาะของที่เรามีความสามารถเรียนรู้ในดุนยาเราเห็นได้เฉพาะ ภาพหรือสิ่งที่เราสามารถเห็นได้ ในดุนยาเอาง่ายๆระหว่างสิ่งถูกสร้างด้วยกันที่อยู่ในหมวดของของของโลกที่ไม่ใช่กอยบียาตด้วยกัน เรายังเทียบกันไม่ได้เลยเราไม่สามารถเห็นยินได้ ไม่สามารถเห็นเอาไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่เป็นกอยบียาตไม่สามารถมองไกลถึง สายตาของเราไม่สามารถมองไปได้ไกลเท่าที่กับเหยี่ยวเขามอง อันเอาแค่ความระยะในการความสามารถในการมองเห็นหูเรา ไม่ได้ดีเท่าหูแมวหรือว่าหูของค้างคาว ประสาทการดมกลิ่นของเราไม่ดีเท่ากับสัตว์บางชนิดที่มัน ถูกใช้ประโยชน์ในการสืบค้น วัตถุต้องสงสัย ใช่ไหมครับ อย่าว่าไปถึงการมองเห็นสิ่งถูกสร้างด้วยกันที่อยู่ในหมวดของกอยบียาตหมวดของเรื่องที่เป็นกอยบหมวดที่เขาใช้ภาษาไทยว่าพ้นจากญาณวิสัยไป เรามองไม่เห็นชัยฏอน แต่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ว่า อิซาซะมิอตุมนะฮีกัลฮิมาร ฟะตะอวะซูบิลลาฮิมินัชชัยฏอนฟะอินนะฮูรออาชัยฏอนา เวลาพวกคุณเห็นได้ยินเสียงร้องเฮือกของลา ให้ทำการขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนเพราะว่าตอนนี้มันกำลังเห็นชัยฏอนอยู่แต่เราไม่เห็น ได้ยินแค่เสียงร้องของลา เห็นไหมครับมันไม่จำเป็นจะต้องสามารถเชื่อมโยงกันได้ระหว่างข้อเท็จจริงในหมวดของกอยบียะห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแจ้งให้เราได้รับทราบกับข้อเท็จจริงในหมวดของเรื่องที่เป็นอยู่ในอยู่ในญาณวิสัยที่จะรับรู้ได้ที่ไม่เป็นข้อเท็จจริงแต่หน้าที่ของบุคคลที่เป็นผู้ศรัทธาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอ่อกำหนดให้เราจะต้องเป็น ก็ต่อเรื่องเหล่านี้ก็คือการที่เราจะต้องเชื่อ ในความเป็นจริงของ ข้อมูล และ ข้อความที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกเล่าให้เราได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องในหมวดนี้และ เรื่องในหมวดนี้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เกี่ยวข้องกับพระลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพระลักษณะของพระองค์ที่พระองค์บอกว่าพระองค์ทรงอยู่ เหนือทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นไป อยู่เหนือบรรดาฟากฟ้าชั้นเจ็ดทั้งเจ็ดชั้นอยู่เหนือบัลลังก์ของพระองค์อันนี้เป็นข้อมูลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแจ้งไว้ชัดเจนในหลายที่ในอัลกุรอานพระรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแจ้งไว้ชัดเจนด้วยกับหลายวิธีการของการสื่อสารไม่ว่าจะพูดไม่ว่าจะชี้ไม่ว่าจะมองขึ้นฟ้า และก็เป็นเรื่องที่บรรดาซะลัฟมีมติเอกฉันท์กันจริงกันตรงกัน ว่าเป็นความเชื่อที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ่ายทอดเอาไว้ดังนั้นหน้าที่ของคุณคือยอมรับทำเหมือนกับที่ท่านท่านอบูบักรรฎิยัลลอฮุอันฮุทำเวลาที่พวกมุชริกมาถามท่านนะครับ หลังจากที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลับมาจากการอิสรอ มุชริกมาถามท่านอบูบักรว่าเนี่ยเพื่อนของเธอเนี่ย มาบอกให้พวกเรา เอ่อ บอกกับพวกเราว่ามาบอกกับพวกเราว่าเขาเดินทางไปจากมักกะฮ์ไปบัยตุลมักดิสในหนึ่งคืนแล้วก็ยังขึ้นไปบนฟากฟ้าด้วยแล้วก็กลับลงมาแล้วก็เดินทางกลับมาจากบัยตุลมักดิสถึงมักกะฮ์โดยใช้เวลาแค่หนึ่งคืนเนี่ยเชื่อไหม ท่านอบูบักรบอกว่าก็เลยก็บอกว่าถ้าหากว่า เขาพูดแบบนั้นจริง ฉันก็เชื่อว่านั่นคือความจริงโดยที่ท่านก็ไม่ได้รู้เหมือนกันว่าวิธีการ ในการเดินทาง มันทำยังไงถึงเป็นไปได้ที่จะสามารถเดินทางจากมักกะฮ์ไปบัยตุลมักดิสขึ้นฟ้าขึ้นไปรับ ขึ้นไม่ใช่แค่ฟ้าดุนยาด้วยซ้ำทะลุไปกระทั่งถึง เลยฟ้าชั้นชั้นที่เจ็ดขึ้นไปถึงซิดรอติลมุนตะฮาแล้วกลับลงมาแล้วก็เดินทางกลับจากบัยตุลมักดิสมามาถึงมักกะฮ์ในหนึ่งคืนท่านก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่าใช้วิธีการยังไงณตอนนั้นตอนที่พวกมุชริกมาบอก แต่ท่านก็เชื่อ เพราะท่านรู้ว่าท่านรอซูลคือทูตของพระเจ้าจริง และท่านก็รับในทุกข้อมูลที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นำมาบอกด้วยความมั่นใจ ดังนั้นผมขอเตือนครับอย่ามีลักษณะแบบนี้เลย มันไม่ใช่ลักษณะของบุคคลที่บอกว่าตัวเองเป็นผู้ที่ยอมจำนนต่อพระเจ้า แต่มันเป็นลักษณะของคนที่กำลังดื้อดึงและรั้น ซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกวะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม